ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เดลิเวอรี่สยาม ไม่แน่ใจว่าทีมงานของเราอยู่ตรงไหน สวัสดีครับ ใช่ครับ โอเคได้ ครับ ครับ
เคใส่หันไม่ออก
ไม่ลองไปดูลองดูคลิปที่
โอ้
อันนี้ผมถอดออกมาแล้วทุกทีมันกดล็อกอยู่เนี่ย
แสงโคตรสวย
ลองดับเมื่อกี้
ตรงนี้เป็น บรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำ
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้ลองดูผม
วิดีโอปฐมทัศน์นะฮะของ SeedWebs
เออจริงด้วยไม่มีเนื้อเลย
เรามาถ่ายที่ Delivery สยาม
อ้าวงั้นเมื่อกี้งั้นเคต้องเป็นคนทักก่อนว่าเสียงจากอุ๋ยยังไม่เข้า
อ๋อตะกี้ไม่ได้เอาหูฟังใช่
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใส่หูฟัง
แต่ตอนนี้มันทำยังไงให้เข้ามันไม่เข้าตอนนี้
เอากระเป๋า
แล้วไม่ต้องเอา
ไปก็เห็นไหม
เอาไม้ไปก่อน
นั่งเฉยๆได้ไหม นั่งเฉยๆได้ไหม
งั้นเดี๋ยวเคต้องหิ้วมาทั้งคอมทั้งอันเนี้ย
อ๋อ
จะไปนู่นเลยเหรอ
ย้ายมุมแหละถ้ามุมที่ผมขอก่อนได้ไหมครับผมจะเอามุมแถวนี้ผมจะเอาเก้าอี้
อ่ะโอเคงั้นเอามุมนี้เอาโอเคดีกว่า
มาตั้งทำคอมอะไรแถวนี้
เนี่ย
งั้น ชัยช่วยอัดแทน
ขอเก้าอี้นี้ได้ไหมครับมานั่งเล่นคอมตรงฝั่งนี้อะไรประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ อ่ะโอเค อ่ะยกเลยจัดการ
มุมนั้นก็ได้
โอเค5 4 3
พี่เป็นคนพูดด้วย
เอาเหรอ อะไรนะพี่เอาไหนเดี๋ยว
แล้วคือใครบอกว่าเนี่ยเสียงพร้อมครับอะไรก็พอแล้ว
เสียงพร้อมครับ
เทค1 5 4 3 2
สวัสดีครับเคครับตำแหน่ง Senior Dev ประจำทีมนะครับช่วยตอบปัญหาเรื่อง coding และการใช้งานทีมนะครับผม
โอ้วันเทคค่ะ
ก็เดี๋ยว เราจะมาถ่ายซีน แถวๆนี้กันนะฮะเพราะว่ามันเป็น ม่านเป็น เขาเรียกว่ากำแพง ธรรมชาตินะฮะ
สวัสดีครับ
เป็นกัน
มาทำอะไรครับเนี่ยร้อนมาก
มาถ่ายเบื้องหลังไง
โอ้
เบื้องหลังเราเก็บไว้นิดนึง
ที่ไหนฮะ ที่ไหนฮะ
ที่ริเวอรี่สยามครับผม
ลองพูดสักข้อหนึ่งก่อนนะ
ร้อนโคตรเลย
โอเค
เดี๋ยวก็ต้องใช้
เดี๋ยวทีมงานกำลังถ่ายอยู่
นี่ไง
เป็นเก็บบรรยากาศเนี่ยฮะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
อ้าวพี่เบนครับ
ครับผม
เอาตรงไหนครับ
เอาตรงริมสระเลยครับ
จะเอาตรงนู้นหรือตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวตัดออกมามันจะรู้สึกว่าเกินผสมนิเทศหรือเปล่า
อันนี้เป็นเบนริมสระฮะ
ของการมันมีแค่เทคเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ฮะผมเช็คเดียวเลย
เออเสียงดีเลยนะ
การ15
เยี่ยม ตำแหน่งก็คือบอกชื่อเบนใช่ไหมแล้วก็ตำแหน่งอะไรเดียตำแหน่ง support หรือจะเอาตำแหน่งอะไร technical support
Web Developer และ Support
เอาเป็น developer ได้เลยแล้วก็ให้
สับยากทำสับยากเลย
คำปรึกษาด้าน พอ web dev หลายคนเนี่ยแต่ว่าตำแหน่ง web developer ให้คำปรึกษา อะไรเดีย <laughs> การใช้งานเหรอการใช้งานก็ การใช้งานแล้วก็การเขียนโปรแกรมก็ได้อย่างเงี้ยการ
ตำแหน่งนี้มันมีคนเยอะไปแล้วหรือเปล่า ก็เสร็จไปแล้วสำหรับ อะไรอะ วิดีโอแนะนำตัวของผมเดี๋ยวมีของพี่เม่นกับของเตอร์อีกคนหนึ่งนะฮะ
ไม่เป็นไรมีอะไรก็ save ไปเถอะ
ร้อนมากวันนี้ร้อนมาก
มาไปก็คือมา
ใช่ไหมครับพี่เค <laughs> พอดีพี่เคมอนิเตอร์เสียงผ่านหูฟังอยู่นะก็เลยได้ยินเสียงที่ผมพูดด้วยผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะ
ตรงข้ามบ้านพี่เลยนะใหญ่นะมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าบ้าน
คือ
เป็นไงบ้าง ส่วนชั้นที่ 4 จะเป็นพื้นฐานการเขียนโปรแกรม เราจะลองเขียนโค้ดง่ายๆกันดูนะครับ ลอง ระหว่างนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ สามารถที่จะลองหัดสร้างเว็บไซต์สั้นๆดู
โอเคครับก็จบไปละสำหรับการ ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวรอพี่เม่นตัดต่อนะฮะแล้วก็ รอพุชขึ้น Publish ให้คนได้ดู จะเป็นวิดีโอแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับคอร์สว่า 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้างแล้วก็
เวลาก่อน5 นาที
แนะนำตัวละครหลักๆของ SeedWeb นะฮะ
จริงๆ กินคนละคำสองคำก็หมดแล้วมั้ง
โอเค ก็
หรืออยาก
หลักๆวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมา อัดวิดีโอแล้วก็
มันให้กำลังใจหรือว่ามันยังไง
อธิบายแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ งั้นวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ เรียบร้อย